โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
เออว่ะเกลจะทำธุรกิจขายข้าวเป็นว่าไงมั่ง
ขายข้าวทุกวันนี้กุ้งมันแพงนะแปดร้อยอ่ะ
ใช่หรอ
ใช่ราคากุ้งมันขึ้น
เพราะอะไรทำไมถึงตึงอ่ะ
เพราะว่าในราคาอีโก้มันแพง
ดีโดเท่าไหร่อ่ะ
ดีโดดีโดอาราบาทไงไม่ไม่เคยซื้อหรอสมัยเด็กอ่ะ
เดี๋ยวเราจะทำงานกันนะคะทุกคน
คุยกับใครน่ะ
จะทำคลิปเออ vlog ไง vlog
คลิป vlog
เออ vlog เขาเรียก vlog ปะ vlog
rock rock
vlog vlog เหรอ
walk ที่แปลว่าเดินอ่ะ คลิปเดินไง
มา
จะไปทำข้าวเหรอ
ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว สามสี่ สวัสดีนะสวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลทุกคนด้วยนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยวันนี้ก็มาเจอกับหนูมิเกลอีกนะเดี๋ยววันนี้มิเกลจะทำ vlog ใช่ไหม
ไม่คือประเด็นคือบอกว่า มาทำ vlog แต่แต่บอกว่าหนูชื่อมิเกลแต่ไม่แนะนำคนข้างหลังนี่นะ
เออก็ยังไม่ถึงเวลา
ไม่ถึงเวลาโอเคเอาโอเคงั้นตอบใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมเออนั่นแหละก็เดี๋ยววันนี้เราจะทำ vlog เป็นแบบการทำอาหารใน เออ What City การส่วนมากเขานิยมกินอะไรนะ
อ๋อส่วนมากนิยมกิน lobster ครับ
ใช่นะเดี๋ยววันนี้เราจะทำตุ้งล็อกเตอร์กันประมาณเออห้าร้อยจาน ไหวไหมนะเพื่อน
ห้าร้อยจานเลยเหรอ มึงรับของไม่หวั่นไม่หวั่นเลยนะเออจะห้ามห้ามห้าร้อยจานครับ
เออลดลงมาหน่อยเหลือสองร้อยพอน่าจะไม่ไหว
อ่า สองห้าห้าสองสองห้า
โอเคนะแล้วไปเจอกันเออบ๊ายบาย ปิดดีปิดกล้องอ่ะมือปิดกล้องอ่ะ
เอาตัวเองถือโทรศัพท์อยู่ให้คนอื่นบอกปิด
โอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายตรง ที่อันนี้ก่อน เดี๋ยวเราเอารถ อันนี้ถ่ายโดนนะ
โอ้ย เรามีข้าวไม่ได้เราไปรับซื้อข้าวจากคนอื่นแล้วไปขายต่อไหม
ไม่เราจะทำแดง
งั้นเราก็ต้องไปซื้อกุ้งดิ
ไม่ต้องซื้อค่ามีค่าซื้อมาเยอะ
โอ้โหมีของพร้อม
เรียกวินโพสรับซื้อตุ้งนี้รับซื้อตุ้ง
มีกุ้งเท่าไหร่
มีตุ้งขายไหมนะมีตุ้ ขายไหมหนูอยากได้ดุ้ง
แทนที่จะไปรับอยู่แทนที่จะไปรับอยู่ที่ตกปลา ที่จะไปรับอยู่ที่
พี่พี่นะมีดุ้งขายไหมนะ
ไม่ไม่มีดุ้งครับ
ทำไมเขาไม่ทำดุ้งบ้างอ่ะ
ใครจะทำดุ้งนะนะทำดุ้งก็ต้องได้ไปเปลี่ยนยางใหม่ดิ
เออสำหรับการทำเดี๋ยววันนี้เราจะวินเคยทำไหมนะสำหรับเมนูนี้
เมนูอะไรครับคุณเกล
คุณด็อกเตอร์
โอ้โหไม่เคยทำครับแต่เคย
เคยทำไหมนะ
เอาเอาตรงๆก็เคยครับก็คือเชฟวินเนี่ยตอนนั้นก็รังสรรค์เมนูนี้เองโดยการที่
เอออยาก อยากรู้อยากรู้ว่ามันต้องมีอุปกรณ์อะไรมั้งน้ำที่ขลุกอะไรเงี้ยใช้ไหมนะ
กระเทียมครับมันต้องมีกระเทียมกับการตัดไม้ครับ
แล้วมัน มันใช้ที่ถุดไหมนะ
ใช้หาต้องกระซิบบอกเพื่อนเลยว่า
เราไปซื้อที่ถุดต่อนะนะ
อย่าไปหาทำเลยมันเปื่อยสัตว์หมาครับพูดแค่นั้นเองอย่าไปทำครับเปื่อยสัตว์หมาเลยแนะนำให้เพื่อนรับข้าวแล้วไปขายต่อดีกว่า
ไม่เอานะเพื่อนอยากทำนะเพื่อนจะทำสองร้อยจานวันนี้ต้องเสร็จ
จากใจไว้โจทย์เลยนะเพื่อนมันเปื่อยสัตว์หมาจริงๆนะขึ้นไปทำมันนั้นน่ะหลับไปสามตื่นน่ะ
เดี๋ยวเราต้องทำก่อนถ้าไม่ไหวเราค่อยบอกอีกทีนึง
นี่การยืนที่แลนบอกว่าเปื่อยแล้วไปทำไม่ได้มันเปื่อยกว่าอีกนะทำกระเทียมอ่ะ
เออสำหรับการจุดกระเทียมต้องใช้พลั่วกี่อัน
เอาไปสักสามอันสี่อัน
ห้าอันเลยแล้วก็
มันต้องทำพั่วทองอ่ะมันถึงใจนี่ ถึงจะขุดได้ที่ละสอง
แล้วสำหรับการ สำหรับการ สำหรับการทำถ่านต้องใช้อะไร
อ่าการทำถ่านต้องใช้ไม้ครับ
ไม่มีไม้
ต้องไปตัดไม้อีกโอ้โหกูบอกเลยว่ายาวจนเมืองลีก็ทำไม่ได้อะ
และใช้อะไรตัดไม้
ใช้โอ้ก็ใช้นี่ไงครับค้อนไงครับทุบไม้เดี๋ยวไม้ก็แตกเดี๋ยวลงไม้เองครับเกล
ไปนะซื้อยังเพื่อนปะ
ก็อยากจะบอกตรงนี้เลยนะครับว่าคุณเกลครับจากประสบการณ์ของคุณเพนกวินนะครับคุณเกล การทำอาหารการทำข้าวกว่าจะได้แต่ละเม็ดให้คนมาแดกกันเนี่ยอยากจะบอกนะครับว่ามันเปื่อยสับหมาจริงๆคือแนะนำจากตรงนี้เลยครับถ้าเกิดว่าไม่อยากทำให้รายการคุณมันน่าเบื่อแนะนำให้ไปซื้อเขาซะแล้วก็ไปขายเอากำไร
อย่านะอย่า อย่าอย่าอย่ามาดูถูก อาชีพแบบนี้ ถ้าเรายังไม่ลองที่จะลงมือทำเราห้าม
ก็ยังบอกว่า
ที่จะพูดจาแบบนี้นะ เราต้องลองลงมือทำก่อนไหวไม่ไหวค่อยบอกกัน
คุณบางเกลเอ้ยคุณเกลครับคุณไปไหนล่ะครับ
เอามันไม่ได้ขึ้นมาเหรอ
ตะขี้เหยียบกันขนาดนั้นเลยมันขึ้นมาได้ไงล่ะ ก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกครับว่าประสบการณ์ในการทำข้าวของผมผมใช้เวลามหาศาลในการไปทำมันแล้วก็ ต้องใช้คำว่าใช้คำนี้ได้ไม่เปลืองจริงครับเปื่อยสัตว์หมายจริงคุณเกล คุณแน่ใจนะครับว่าคุณจะตัดสินใจที่จะทำมัน
เอา อืมเดี๋ยวก็ยังไม่เข้าใจคำว่าเปื่อยสันหมาเป็นยังไงอะนะ
เปื่อยเหี้ยๆมันเปื่อยยิ่งกว่าเหี้ยครับมันเปื่อยมากแบบว่า จากที่คุณแบบว่าเพิ่งตื่นมาปุ๊บคุณอาจจะล้างหน้าแปรงฟันเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณเห็นอะไรที่มันร่าเริงแล้วคุณมาทำงานนี้คุณอาจจะแบบว่ากลับไปง่วงอีกทีก็ได้ครับคุณเกลผมกล้าพูดตรงนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำการครับอุ๊ย
ผมกล้าสาบานเลยว่าคุณตายตั้งแต่คุณทำกระเทียม จริงๆนะอันนี้อันนี้ผมพูดจากใจเลยครับ
เอา เอาไปพี่น้ำเดี๋ยวเราจะทำเอ่อผู้ พั่วพรุ่พรั่ว พรั่วทอน พรั่วทอนนี่ต้องทำที่ไหนนะ
พวทอน ต้องทำที่เรเบลฮะวัยรุ่น
เดเบลเดเบลใหม่หรือเดเบลนี้นะ
สองจุดศูนย์ฮะ
แล้วเดเบลนี้ทำไม่ได้หรอนะ
ไม่แน่ใจฮะเพราะว่าไม่เคยทำมี
เออคุณแพนกวินมีพลั่วหรือยังนะ
มีแล้วครับพวกทองพวกทองมีครับ แต่ผมอยากจะบอกคุณจริงๆนะครับคุณบางเกล
แล้ว
มันเปื่อยเยี่ยจริงๆนะครับคุณผมล้างคอเสื้อคุณไม่อยู่แล้วจริงๆใช่ไหม ผมบอกเลยว่าจนผมให้เวลาคุณถึงเที่ยงคืนคุณก็ทำไม้กับกระเทียมไม่เสร็จครับ
คุณไปดูซิว่ามีหรือเปล่า
โอ้โหไอ้เหี้ยเหมือนที่กูพูดมาไม่มีอะไรเลย
คุณอย่ามาดูถูกความพยายามของดิฉันค่ะ
สู้ๆแล้วกันเด้อขอให้ได้ขายสักจาน
นี่ไงมีเห็นไหมค่าทำงานบ่อย มีพวกยังฟิน
นี่แหละ
มีปะ มันใช้อะไรมั่งบอกหน่อย
รูบี้สองเพชรห้าแล้วก็ทองสาม
ที่สอง เป็นหนูหนึ่งรูบี้ รูบี้
ไม่ใช่เพชรห้าดิอ่ารูบี้สองคริสตัลห้า เฮ้ยไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ reset reset
รูบี้สอง
เอ้ย ruby สอง โกสาม
โอสาม
ไอ้ ruby ห้า ruby ห้า ruby ห้าโกสามคริสตัลห้าแล้วก็
อ่ะ โอ สามแป๊บนึงโคโคคืออะไรอ่ะ
ทองอ่ะ
อ่ะทองสามแล้วก็
ทองสามแล้วก็ อ่า คริสตัลห้าครับ เฮ้ยเพื่อนหมอเจ้าเมืองนี่ใช่คนที่จีบเพื่อนไหม
เออ
อะไรเนี่ยเขาบอกน่ารักน่ารักอะไรเนี่ย
ใครน่ารัก
ไม่ใช่แกอะไรวะ คืออะไรวะครับเธอไม่ใช่แกคืออะไรวะ แปดสิบห้านะครับเจ้าขุนทอง
เจ้าขุนทองคือข้าเอง
โอ้
ใช่เหรอ
เมื่อกี้ยังบอก
เขาเพิ่งถ่ายรูปกับสาวอยู่เลยนักวิ่ง
เมื่อกี้ยังบอกไส้แห้งอยู่เลยตอนนี้เป็นเจ้าขุนทองนะตอนนี้เขิน
เขายังถ่ายรูปกับสาวอยู่เล อ่ะ ไหนอ่ะเจ้าพุงโทนอ่ะ
เลื่อนๆลงไปเลยเดี๋ยวก็เจอเองค่ะ
ฮัลโหลครับ
ว่าไงนะ
อะไรอยู่ครับ
หนู หนูกำลังทำกับข้าวอยู่นะ
อ๋อทำทำกับข้าวทำกับข้าวอะไรอะครับ
หนูทำกับข้าวขายนะ
อ๋อ ซื้อได้ไหม
อะไรนะ
หนูมีออเดอร์หรือยังอะครับมีใครสั่งออเดอร์หนูยัง
ยังไม่มีเลย หนูกำลังทำอยู่นะ
หนูหนูขาย
ยังไม่เสร็จเลยนะ
อ๋อหนูขายจานเท่าไหร่อะครับ
หนูขาย หนูขายแป๊บนึงนะ ขายเท่าไหร่อ่ะ จานนึงอ่ะ
นั่นนะดีครับพี่ไม่รู้
แปดร้อยนะ
แปดร้อยหรอ พี่เอายี่สิบจานได้ไหมครับ
ได้นะ แต่หนูแถมให้ด้วย
นะครับตอนนี้หนูอยู่กับใครอะครับ
หนูอยู่กับ หนูอยู่กับเพื่อน
อ๋อ ทำไมพี่โทรไปรอบแรกหนูพี่อยู่กับน้องครับ
แล้วคุณหมอล่ะ น้องไหน
น้องน้องสาวครับ
อือ
แต่ตอนแรกพี่โทรไปหนูไม่รับโทรศัพท์พี่อะ
อ๋อ หนูไม่ได้อยู่ในเมืองนะ
อ๋อแต่ว่าพี่เห็นหนูลงทวิตเนาะพี่ก็เลยโทรไป
หนู อ๋อ
ลุงตอนไหนวะ
อ๋อไม่รู้นะหนูอาจจะยังไม่อยู่หรือเปล่าอาจจะเป็นทวิตเก่าก็ได้พี่ไม่ได้ดูเวลา
วินนู่นลุง
อ๋อ
ครับ พี่อยากเจอเราจังคิดถึง
คิดถึงหนูเหรอ
ครับหนูพี่อยากเจอหนูอะ
หนูกำลังไปเก็บกระเทียมนะ
เทียมเดี๋ยวพี่ไปหาหนูกระเทียมได้ไหมครับ
ได้นะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ไปรอหนูกระเทียมแล้วกันพี่น่าจะถึงก่อนหนูแน่เลย
โอเค เจอกันนะ
เจอกันครับ
<laughs>